ด่วน ลือสะพัด ทักษิณเลื่อนกลับไทย รอตั้งรัฐบาลข้ามขั้วให้เสร็จ รายงานข่าวด่วน ทักษิณ ชินวัตรเลื่อนกำหนดการกลับประเทศไทย จากเดิมวันที่ 10 สิงหาคม 66 เป็นหลังจากการจัดตั้งรัฐบาล จากกรณีที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารได้ออกมาประกาศว่าคุณพ่อทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจะกลับประเทศไทยในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ โดยระบุว่าเนื่องในวันเกิดวันที่ 26 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญของลูกเสมอ แต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากเชื่อตัวเองในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์ พ่อจะกลับมาแล้ววันที่ 10 สิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมืองล่าสุดวันที่ 3 สิงหาคมในรายการเรื่องเล่าเช้านี้มีรายงานว่านายทักษิณ ชินวัตรจะเลื่อนกลับประเทศไทยจากเดิมวันที่ 10 สิงหาคมนี้เป็นหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลส่วนประเด็นที่ทำให้เลื่อนมาจากการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วขณะที่ทางด้านทางชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ Facebook ระบุว่าทักษิณไม่กลับเมื่อคืนโทรศัพท์ดังไม่หยุดท้ายสุดต้องปิดเครื่องในที่สุดทักษิณเลื่อนกลับจริงๆสัมพันธ์กับการโหวตนายกวันที่ 4 การประกาศจับขั้วใหม่ของเพื่อไทยรับตีปี๊บชูธงนำนายกเจ้าสัว นายเศรษฐาทวีสิน บอสเก่าแสนสิริ เจ้าพ่อคอนโดประเทศไทย พร้อมพรรคที่โดดข้ามขั้วมาแทนก้าวไกล ได้แก่ภูมิใจไทย ชาติพัฒนา ประชาชาติ ชาติพัฒนากล้า ประชาธิปัตย์ และพรรคเล็กๆอื่นๆ รวมได้ 264 เสียง มีก้าวไกล พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ ไทยสร้างไทยเป็นฝ่ายค้านวันนี้แถลงข่าวที่สภาเวลาบ่าย 3 โมง ไม่มีผิดจากนี้ พรรคสองลุงไม่มาตอนนี้แต่มาทีหลัง สวผ่านด้วยเงื่อนไขพิเศษสุดจากไฟกระพริบของลุง เหลือภารกิจแฉเพื่อชาติของผมให้ดูว่าว่าที่นายกตัวสูง เจ้าสัวนายทุนจะซ้ำรอยทักษิณไหม ที่ไปกระซิบบอกทักษิณว่าชี้แจงได้ นี่ไม่ใช่การโหวตไม่ไว้วางใจนะครับแต่ในทางการเมืองอย่างทักษิณขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างยังกลายเป็นผิดกลับบ้านไม่ได้จนถึงป่านนี้แล้วอย่างว่าที่นายกตัวสูงที่หนีภาษีพายเรือให้โจรนั่งมีหลักฐานจะถูกได้อย่างไงยิ่งภาวะการเพื่อไทยขณะนี้เหมือนเรือรั่วส่งผลถึงทำไมทักษิณไม่กลับวันที่ 10 สิงหาคมผมมีคำตอบโปรดติดตาม